ธุรกิจที่ผมเชื่อว่า ตอนนี้เป็น rising star ของปูนนะครับก็คือ ปูนซีเมนต์วัสดุก่อสร้างนะครับ ตอนนี้เนี่ยถ้าดูสัดส่วนรายได้นะครับเดิมเนี่ยอยู่มานิ่งๆสัก 20% เท่าๆกัน เท่าๆกันตลอดตอนนี้น่าจะขึ้นมาแล้ว23 24แล้วเพราะ demand ขยับนะครับ ธุรกิจกระดาษผมเชื่อว่าจะทรงๆนะครับเพราะว่า ธุรกิจกระดาษก็ break down ลงไปอีกนะครับเป็นธุรกิจกล่องกระดาษธุรกิจ กระดาษ พิมพ์ธรรมดาธุรกิจกระดาษพิมพ์ธรรมดาผมเชื่อว่า อาจจะเป็นธุรกิจที่เป็น downturn ละเพราะคนไม่ค่อยได้ใช้กระดาษเท่าไหร่นะครับยกตัวอย่าง iPad ออกมาเรื่อยๆนะครับคนไม่ค่อยใช้ละนะครับจะใช้ก็อาจจะเป็นงาน document นะครับที่อาจจะต้องมีที่ต้องการใช้ routine ก็ต้องใช้อยู่แต่ธุรกิจกล่องกระดาษ เป็นธุรกิจที่ยังมีการเติบโตได้ดีนะครับทั้งในประเทศและก็ภูมิภาคนะครับ ถามว่าทำไมมันเติบโตได้ดีเพราะเราบริโภคอาหารคืออาหารเนี่ยมันจะต้องมี packaging ที่เป็นกล่องในการส่งถูกไหมครับไม่ว่าจะส่งไปไฮเปอร์มาร์ทต่างๆนะครับส่งไป ต่างประเทศก็ต้องใช้กล่องซึ่งตรงนี้มันยังเติบโตได้นะครับธุรกิจกระดาษจึงถือว่าเมื่อมา match กันแล้วก็ยัง usual นะครับ ธุรกิจที่คนรอนะครับคือปิโตรเคมีครับเป็นธุรกิจที่ต้องบอกว่า ปกติแล้วเนี่ยในอดีตต้องบอกในอดีต7 ปี cycle จะมาครั้งนะครับ เขาเรียกว่า super cycle แต่ตอนนี้เนี่ย super cycle ปิโตรเนี่ยอาจจะไม่เกิดแล้วนะครับเพราะว่า ทำไมมองงั้นนะครับ มันคงไม่เรียกว่า super cycle เป็นเรียกว่าภาวะขาขึ้นดีกว่าเพราะว่า super cycle มันคือมันต้องจำจริงๆแต่ตอนนี้เหมือนกับว่ามันรอจังหวะที่จะค่อยๆขึ้นนะแต่คงไม่ได้ขึ้นสูงเท่าเหมือนก่อนแล้วนะครับสาเหตุที่เป็นอย่างนั้นเนี่ยเพราะว่า demand มันมีแต่ว่าบางที supply ก็ถูก shift ออกไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นทำให้จาก7 ปีเนี่ยอาจจะเหลือ5 ปีก็ได้นะครับเพราะสิ่งที่ผมอยากต่อคือว่า ธุรกิจปิโตรตอนนี้เนี่ยมันผ่านจุดต่ำสุดไปแล้วในช่วงไตรมาสที่1นะครับช่วงไตรมาสที่1เป็นช่วงที่ต้องบอกว่าได้ผลกระทบในเรื่องของ เศรษฐกิจโลกที่ชะลอตัวนะครับกำลังซื้อถดถอยนะครับ demand ไม่มีราคาก็ drop นะครับขณะที่ราคา drop นะครับ supply ในตลาดโลกก็ขยับขึ้นมาครับนั่นทำให้ถ้าไปดู spread นะครับ ธุรกิจนี้เนี่ย spread ของโรงกลั่นเนี่ยไม่ควรต่ำกว่า 400 เหรียญต่อตันนะครับซึ่งมันผ่านไปแล้วในช่วงไตรมาสที่1นะครับพอผ่านไปแล้วมันเกิดอะไรขึ้นนั่นหมายความว่าผู้ประกอบการที่เป็นรายเล็กๆนะครับก็ปูนเนี่ยถือเป็นรายใหญ่นะครับใน regional ต้องเป็นอันดับหนึ่งแล้วนะครับ รายเล็กๆที่ต่ำกว่าปูนเนี่ยต้องทยอยปิดไปเพราะไม่คุ้มค่าผลิตนะครับพอปิดไป อย่างที่ผมบอกว่า1ปิดไป2 supply ที่มองว่ากำลังจะขึ้นเนี่ยก็ชะลอขยายออกไปเพราะตอนนี้เนี่ยราคา มันเป็น U แล้วนะครับขยับมาเป็น U shape มาเป็น U ตรงนี้แล้วนะครับพร้อมที่จะขึ้นแล้ว เมื่อวานที่มีปูนใหญ่ meeting เหมือนกันนะครับ ผู้บริหารให้ภาพว่าโอเคถึงตอนนี้เนี่ยมันยังจะไม่เป็นขาขึ้นอย่างชัดเจนแต่เรื่องราคามัน stabilize แล้วมันรอที่จะขึ้นแล้วเพราะว่าตอนนี้ demand เนี่ย มันเริ่มมีความ มั่นใจมากยิ่งขึ้นนะครับขณะที่ supply เนี่ย โอเคมันก็อาจจะอยู่ประมาณสัก โตปีประมาณ 3% แต่ demand เนี่ยถ้ามันโตมากกว่า 3% ราคาจะขยับขึ้นแรงนะครับแล้วก็ต้องอย่าลืมว่า ปูนใหญ่เนี่ย ในช่วงที่ผลการงาน spread ลงแต่ว่ากำไรเขาไม่ได้ลงไปมากนักนะครับเพราะว่าเขามีสินค้าที่เขาเรียก high value added product นะก็คือว่าสินค้ามูลค่าเพิ่ม สินค้ามูลค่าเพิ่มนะครับซึ่งราคามันจะสูงกว่าสินค้าธรรมดาเกรด commodity ประมาณ 20-30% นะครับอันนี้ก็จะช่วยชดเชยได้เพราะฉะนั้นถ้ามองปูนเนี่ย ถามว่า คนมองว่าถ้าเล่นเป็นกลยุทธ์ในการเล่นหุ้นปูนแล้วกันนะครับในระยะสั้น มี key driver จาก domestic consumption ในประเทศนะครับในระยะยาวมี key driver จากการรอของราคาปิโตรเคมีที่ขยับขึ้นครับ มีคำถามเพิ่มไหมครับ ปูนซีเมนต์ไทยปูนกลางใช่ไหมครับ จริงๆเนี่ยปูนกลางเนี่ยราคาณตรงนี้เนี่ยผมอาจจะมองว่า มัน over value ส่วนหนึ่งแล้วถ้าไป track นะครับปูนกลางเนี่ยทุกครั้งที่ เซ็ตมีอันนี้ส่วนตัวนะครับผม track เองนะครับมีแรงซื้อจาก foreign เยอะๆเนี่ย ปูนกลางถือว่าเป็นหุ้น foreign ตัวหนึ่งนะแล้วจะวิ่งแรงค่อนข้างมากนะถ้าสังเกตนะครับช่วงที่ตลาดมีแรง panic นักลงทุนต่างชาติขายเนี่ยปูนกลางก็เป็นหุ้นที่ลงมาค่อนข้างแรงเหมือนกันอันนี้ข้อสังเกตส่วนตัวนะครับแต่ถ้าดูเรื่องพื้นฐานเนี่ย ปูนกลางเป็น pure cement เป็น pure cement ไม่ขายอะไรเลยนะครับ ต่างจากปูนซีเมนต์นะครับปูนซีเมนต์สินค้าจะหลากหลายเพราะฉะนั้น อย่างที่ผมบอกเมื่อกี้ครับว่ากำไรจะดีหรือไม่ดีเนี่ยมันขึ้นอยู่กับ top line คือเรื่อง utilization rate นะครับซึ่งปีนี้เนี่ยต้นปีต้องถือว่าคงยังไม่ดีเท่าไหร่นะครับสำหรับปูนกลางนะครับปีนี้ผมมองว่ากำไรไม่ได้จะดีกว่าปีที่แล้วนะครับเพราะว่า cost มันขยับขึ้นแรงนะครับแต่ปีหน้าผมเชื่อว่าน่าจะดีนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ย ถ้าจำกันได้เนี่ยเขาเคยปิด เตาไปหนึ่งเตานะครับ14 ล้านตันก็เหลือ12 ล้านตันตอนนี้เขากำลังจะจุดเตาแล้วนะครับนั่นหมายว่าเขามอง demand โตค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นปีหน้าเนี่ย ถ้าราคาปูนกลางไปเยอะๆนะครับผมเชื่อ น่าลงทุน ผมตอบเป็นคร่าวๆแล้วกันครับ เพราะว่าตัวนี้ไม่ได้ cover เหมือนกันนะครับ โพลีนเนี่ยเตรียมจะขยายกำลังการผลิตในส่วนซีเมนต์เหมือนกันนะครับ ถามว่าถ้าดู ดีดีไหมครับซีเมนต์ดีแต่ปิโตรเนี่ยอาจจะยังไม่ดีเท่าไหร่นะครับคงต้องรอเพราะ spread มันยังไม่ turn ขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้น ผมมองว่าอาจจะยังไม่ใช่timing ณตอนนี้นะครับแต่สิ่งที่อยากจะ กระซิบแล้วกันว่า บริษัทที่บ้านไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นะครับก็ลงทุนอาจจะต้องระวังเพราะว่า ถ้าสังเกตงบของโพลีนนะจะมีการ restate บ่อยมากนะครับนักวิเคราะห์ที่ทำนี่ต้องมา restate หุ้นบ่อยมากๆนะครับก็ตัวนี้ผมมองว่าการ restate บ่อยๆอาจจะไม่ใช่สิ่งที่ควรทำสำหรับบริษัทจดทะเบียนขนาดใหญ่
ครับพี่นัทรบกวนสอบถามประเด็นนี้ครับที่บอกว่าเรื่องธรรมาภิบาลและอย่างถ้าเราเป็นนักลงทุนรายย่อยนะครับเราจะสามารถมีวิธีการดูได้ไงว่าบริษัทนี้เขามีหรือขาดในจุดนี้ครับอย่างเวลาที่เราจะไป company visit หรือว่าเราจะไปฟังผู้บริหารเนี่ยพูดถึงประเด็นต่างๆเนี่ยเราจะมีประเด็นไหนที่เราจะต้องควรจะถามเพื่อเราได้ความกระจ่างตรงนี้หรืออาจจะค่อยดูใน การเปิดเผยในงบการเงินตรงส่วนไหนบ้างอย่างเงี้ยครับ
ก็ชัดเจนเลยนะครับบรรษัทภิบาลแรกที่ผมคิดว่าเราเห็นได้ชัดก็คือการ response ระหว่าง ทีม management กับนักลงทุนยกตัวอย่างครับว่าถ้ามีเหตุการณ์อะไรที่เกิดขึ้นแล้วเราคิดว่าจะ impact เนี่ยถ้าบริษัทนั้นนิ่งๆไป ไม่มีการสื่อสารข้อมูลออกมา ผมคิดว่าไม่ใช่ละ เป็นสิ่งที่เราอาจจะ concern ได้หนึ่งว่าเขามีอะไรปิดเราหรือเปล่านะครับแต่ถ้าบริษัทมีการตอบสนองอย่างรวดเร็ว ชี้แจงให้เห็นว่าผลกระทบที่เกิดขึ้นมันก็จะกระทบต่อบริษัทเท่าไหร่ เป็นจำนวนระยะเวลาเท่าไหร่ อันนี้ผมเชื่อว่าชัดเจน ยกตัวอย่าง ปูนซีเมนต์ไทยนะครับ ไฟไหม้ที่โรงฟีนิกซ์พัลป์แอนด์เปเปอร์ครับ วันรุ่งขึ้นก็ออกมาเลยว่ากระทบ ไตรมาสละ10 ล้าน จะปิดไปกี่เดือนกี่เดือนจะเปิดตรงนี้ ซึ่งผมคิดว่าตรงนี้ก็ทำให้เราสามารถที่จะเห็นภาพได้ชัดเจนว่า earning ช่วงที่จะเกิดขึ้นเนี่ยมันจะเป็นผลกระทบอะไรบ้างนะครับอันนี้คือข้อแรกนะครับ ข้อที่2ผมคิดว่าเป็นเรื่องความสม่ำเสมอในการออกมาให้ข้อมูลนะครับ ไม่ว่าจะเป็น คือต้องบอกว่าหน้าที่นักวิเคราะห์อย่างนี้เนี่ยเราต้องไป visit ข้อมูลของบริษัทจดทะเบียนอย่างน้อยไตรมาสละหนึ่งครั้งอยู่แล้วนะครับอาจจะดูความสม่ำเสมอของ paper ที่นักวิเคราะห์ออกก็ได้ว่า ถ้าสม่ำเสมออันนี้ก็แน่นอนว่าเขาให้ข้อมูลเราสม่ำเสมอ หรือมันจะมีงาน Opportunity Day ถูกไหมครับ อันนี้นักลงทุนก็สามารถที่จะไปฟังได้ ก็อาจจะไปดูว่าบริษัทนี้เนี่ยมาบ่อยไหมถ้ามาบ่อยก็แสดงว่า เขาค่อนข้างโอเคเขาค่อนข้างเปิดเผยนะครับแต่ว่าไม่เสมอไปนะครับบางบริษัทเนี่ยมันอาจจะไม่มีธีมการลงทุนมากก็อาจจะมาปีละ2หนอะไรอย่างนี้ก็ได้ นะครับก็ไม่เสมอไปแต่ที่ผมเน้นย้ำก็คือเรื่องของการให้ข้อมูลเมื่อมีเหตุการณ์อะไรที่มี impact กับนักลงทุนครับ
เมื่อกี้มีพูดถึงส่วนรับเหมาตัวใหญ่ๆทีนี้อยากทราบพวกรับเหมาตัวเล็กๆบ้างครับว่า